คู่นี้น่ารัก ริชชี่เผยแล้วซื้ออะไรให้ก็อตในวันวาเลนไทน์บอกเลยไม่ซ้ำใคร เรียกได้ว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่ทั้งน่ารักและเป็นขวัญใจของแฟนคลับสำหรับคู่จิ้นที่ตอนนี้กลายมาเป็นคู่จริงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับริชชี่อรเนตรและก็อตอิทธิพัฒน์บอกเลยว่าคู่นี้หวานทุกวันไม่เพียงแค่เฉพาะวันพิเศษเท่านั้น อย่างเมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ทั้งก็อตและริชชี่ได้ควงคู่กันไปดินเนอร์ งานนี้หนุ่มก็อตก็ยังได้ทำเซอร์ไพรส์ซื้อของขวัญสุดพิเศษให้ด้วย โดยล่าสุดริชชี่ได้เผยว่าจริงๆ เป็นปีแรกที่มีวาเลนไทน์อะไรแบบนี้เหมือนเราเป็นเพื่อนกันมาด้วย ก็ไม่เคยคิดว่าเราจะมาทำอะไรเรื่องแบบนี้เรื่องที่เป็นคู่รักก็ตกใจ เพราะเป็นเซอร์ไพรส์ตอนแรกนัดแค่ทานข้าวกัน แต่พอเราเห็นเขาแต่งตัวก็ช็อกก็ดีใจมากๆ ที่เขาให้ความสำคัญ ก๊อตก็พาไปทานข้าวและมีดอกไม้ส่วนหนูไม่ได้เตรียมตัว ไปหาของขวัญให้อีกวันเป็นต่างหู และนี่ก็คือความน่ารักของคู่ก๊อตกับริชชี่ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ